ตอนนี้กำลังจะทดสอบระบบในส่วนของรายการฝากถอนและ มีหลายโมดูลในหน้าจอนี้นะครับ ที่ต้องทำการทดสอบในครั้งนี้ ตัวแรกเลยครับก็คือการตรวจสอบว่า ลูกค้าหรือสมาชิกได้มีการค้างทำรายการเดือนไหนไว้หรือเปล่า คือตอนนี้ถ้าดูจากหน้าจอนะครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็นรายการที่ดึงข้อมูลมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 65 ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนนะครับ ก็คือวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้นการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากก็จะ ดึงมาเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ ทีนี้ในกรณีที่เป็นการทำรายการในเดือนต่อๆไป แล้ว มีบางเดือนที่ลูกค้า ไม่ได้มาทำรายการ ตรงนี้ระบบจะต้องตรวจเจอนะครับ แล้วก็ถ้าตรวจเจอว่าค้างเดือนไหน ในรายการเดือนนั้น ระบบจะต้องบันทึกข้อมูลลงไปนะครับว่าเงินฝากต้องเป็นศูนย์ เงินถอนก็ต้องเป็นศูนย์และยอดคงเหลือก็จะถูกยกยอดไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการเปลี่ยนครับห้วงเวลาในการเรียกดูข้อมูลเนี่ยจากเดือนกุมภาพันธ์ จากวันที่ 1 กุมภาพันธ์ไปจนถึง วันที่ 31 พฤษภาคมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเซตซึ่งผมก็จะเริ่มต้นจากการไปตั้งค่ารอบ ในการเรียกดูข้อมูลใหม่ ข้อมูลที่ผมได้มาตอนนี้เป็นของปี 65 นะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขนะครับ เริ่มต้นจากเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่เดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่ 31 เรียบร้อยครับ ซึ่งก็หมายความว่าถ้ากลับไปดูข้อมูลเงินฝากของสมาชิกท่านเมื่อสักครู่ ก็จะมียอดคงค้างอยู่ เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ นี่ครับ เขามีรายการฝากเข้ามาเพียงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มียอดเงินฝากอยู่เท่านี้ จริงๆ มันเป็นยอดยกมาตั้งแต่ปี 64 นะครับ มาตั้งไว้ที่เดือนกุมภา ทีนี้ผมจะสมมติเหตุการณ์ว่ามีนาเมษาเขาไม่มาติดต่อเลยนะครับ เรากำลังจะทำรายการในเดือนพฤษภาคม ดังนั้นเดือนมีนาและเมษาตัวระบบถ้าทำงานไม่ผิดพลาดนะครับ ระบบจะต้องลงข้อมูลนั้นให้กับสมาชิก เพราะว่าใน 2 เดือนที่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้มาติดต่ออะไรเลยนะครับโผล่มาอีกทีก็คือเดือนพฤษภาเลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดโค้ดตัวหนึ่งนะครับ ปิดโค้ดตัวนั้นเอาไว้อยู่ จะเปิดโค้ดตัวนั้นเพื่อให้ระบบทำงานนะครับ นี่ครับโค้ดที่ว่าอยู่ตรงนี้ครับถูก hidden อยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะเปิดบรรทัดนี้ออก เรียกได้เลยว่านะครับ เปิดคำสั่งบรรทัดเดียวเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนกระบวนการทำงานของระบบได้ทันที ทีนี้จะลอง refresh ระบบดูสังเกตนะครับตอนนี้รายการยังมีอยู่แค่เดือนเดียว แต่ว่าระยะเวลาที่เราจะต้องเรียกดูข้อมูลเนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงเดือนพฤษภา เพราะว่าเราจะทำรายการเดือนพฤษภาแปลว่าอีกรอบหนึ่งนะครับแปลว่ามีนาเมษาระบบจะต้อง record ข้อมูลให้และจะรอครับรอให้เราบันทึกข้อมูลในเดือนล่าสุดที่กำลังทำรายการดูแล้วหลังจากนั้นระบบจะรอครับรอให้เราทำรายการในเดือนล่าสุดก็คือเดือนพฤษภาคมโอเคนะครับ F5 refresh ลงไปดูที่รายงานข้างล่างนะครับ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะเดือนมีนาและเดือนเมษาระบบจะทำการ record ข้อมูลให้ด้วยอัตโนมัติทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยอดเงินฝากจะไม่มีเพราะไม่มาทำรวมถึงยอดเงินถอนด้วยส่วนยอดคงเหลือนะครับจะถูกยกลงไปเรื่อยๆแล้วก็รวมไว้ด้านล่างโอเคครับดังนั้นณสถานการณ์ในปัจจุบันคือเราจะทำรายการเดือนพฤษภาคมเราก็สามารถทำรายการได้เลยครับ จะเป็นรายการฝากนะครับ สมมติฝากเงินเข้าไป500ตรงนี้ปฏิทิน default เป็นเดือนปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าระบบเมื่อไปใช้งานจริงเนี่ยเขาจะยึดเอาวันที่ปัจจุบันแต่ว่าก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ ในหน้าจอนี้นะครับแต่ถ้าในการใช้งานจริงเราต้องการจะบล็อกก็สามารถบล็อกได้แต่ตรงนี้ผมเปิดให้สามารถแก้ไขได้ ก็จะเป็นเดือน พฤษภาคมปี 2022 นะครับวันที่ 31 เรียบร้อยครับเดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับฝาก500 บาท วันที่ฝาก วันที่ 31 เดือนพฤษภาคมปี 2565 หรือ 2022 นั่นเองทำรายการนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับโอเคปั๊บเบิ้ง มาแล้วนะครับ รายการของเดือนกุมภาพันธ์ ฝากเข้ามา500เงินถอนไม่มีนะครับไม่ใช่รายการถอนนะครับ ยอดคงเหลือ หรือยอดรวมสุทธิก็ อยู่ที่ 971.85 นะครับณปัจจุบันนะครับถ้าเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะกระทบยอดมาตรงนี้เป็นการยืนยันนะครับว่าตอนนี้เงินในบัญชีเหลือเท่านี้นะครับโอเคคราวนี้ผมจะลองทำเมื่อกี้ฝากไปแล้วนะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลในเดือนที่คงค้างได้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปจะเทสในส่วนของการถอนเงินครับ มีเงินอยู่900กว่าบาทนะครับผมจะลองถอนเงินนะครับออกมาสัก400บาท ถอนเงิน400บาทวันนี้ทำรายการนะครับเรียบร้อยนะครับมาแล้วนะครับตอนนี้รายการล่าสุดนะครับ รายการที่5ก็จะถอนเงินไป400ระบบก็จะตัดยอดบัญชีให้เรียบร้อยนะครับว่าเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับรวมให้เรียบร้อยส่วนตรงนี้ครับจะเป็นตัวเลขรวมนะครับว่าที่ฝากมาทั้งหมดเนี่ย ฝากไปแล้วกี่บาทนะครับแล้วก็ถอนเงินรวมไปแล้วกี่บาทเพราะว่าตัวเลขตรงนี้ครับก็จะเกิดจากการหักล้างกันระหว่างเงินฝากและก็เงินถอนก็กลายเป็นเงินคงเหลือซึ่งมันจะมายันกับยอดนี้ครับ ซึ่งจะเป็นยอดที่ดึงมาจากระบบอีกทีหนึ่งถ้า2ยอดนี้ตรงกันก็แสดงว่าปลอดภัยนะครับแต่ถ้า2ยอดนี้ไม่ตรงกันก็แสดงว่าระบบน่าจะคำนวณอะไรผิดพลาดโอเคนะครับลงข้อมูลให้อัตโนมัติในเดือนที่ขาดหายไปฝากถอน และสุดท้ายครับ ถ้าถอนเกินตัวเลขในบัญชีตามหลักต้องถอนไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นมา test กันนะครับเหลือเงินอยู่ 570 บาท 71 กว่าบาทนะครับ ผมจะลองถอนเงินที่600 บาทเกินบัญชีไปนะครับ ถอนทำรายการ ก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบก็จะไปตรวจให้ว่าเงินในบัญชีเหลือไม่พอจ่ายนั่นเองนะครับ สมาชิกก็จะไม่สามารถถอนเงินได้ โอเคครับ นี่คือระบบบริหารจัดการเงินฝากสำหรับระบบที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะมา test ระบบอื่นนะครับ มันมีหลายโมดูลอยู่นะครับ ตอนนี้ระบบที่ประมวลผลทางด้านบัญชีเนี่ยนิ่งแล้วนะครับ เริ่มนิ่งแล้ว ผมก็จะมานั่งตรวจสอบตรวจทานในส่วนของโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการข้อมูลนะครับ เพราะว่าถ้าระบบพวกนี้ทำการผิดพลาด มันก็จะส่งผลทำให้ข้อมูลที่ input เข้าไปในผิดพลาดตามไปด้วย พอมันผิดพลาดตามก็ระเนระนาดแล้วครับข่าวนี้ต่อให้เขียนโปรแกรมบัญชีถูก แต่มันก็ประมวลผลผิดอยู่ดี ตัวเลขก็ผิดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ระบบฝากเงินโอเค